ปีกายนี่ได้แป้งที่36นี่
นี่ มาเนี่ยเด้
ปีกายนี่หัวใหญ่กว่านี้
วันนี้มาเก็บ
ไม่ใส่ปุ๋ยนะมัน
หัวมันของปูลิเดอร์ค่ะมาเบิงนี่น่ะ มันแกนี่
มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
5 เดือนมัน5 เดือนมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
บ่
โอ้ยมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเบิงว่ะ
ใส่เนี่ย ฉีดน้ำ
แกว่ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยเม็ดไปต่อเม็ดเลยเนี่ย
นี่ ดูตัวอย่างเพิ่นเด้อดูอ่ะ
ฮะ คนเก็บ
ได้แล้วได้แล้ว
เลย
ดูไหลของแกได้ไม่โลกได้ค่ะนี่เบิง
ดูเอาดูเอานี่ เฮ้ยขายปุ๋ยน้ำเลยนี่
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเมนเนาะโอ้ที่แกดี
ปุ๋ยเม็ดไม่ได้ใส่เลยไง
เนาะ ว้าได้เงินอีกปีนี้
<laughs>
ปีขายแกได้50,000ปีนี้มารอลุ้นดูแกจะได้กี่หมื่น มาไถอีกดูอ่ะไถ
มันเน่าแต่ว่าปีตามันเน่าหลาย
มันไม่เน่า
อยู่หัวมันก็ถึงเหยียบหัว
เก็บให้เมื่อจะได้มันมีราคา
เอ้ยเหลือเลย
หัวดีตัวมันบ่เน่าเอ้ยมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยดูอ่ะ
หมดแล้ว
กูมันกูมัน
ดีดีหัวดีได้หัวดีได้
หัวดี
นักเยอะด้วยนี่
ใครก็อยากมากูดดิ รับสมัครคนงานไหม ดู ไปดูว่ามัน
มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยดูดูดูนี่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยดูอ่ะ
จะปุ๋ยน้ำมาเนาะ
ฉีดปุ๋ยน้ำมันแกไม่ได้ใส่ปุ๋ย เม็ดเด้อค่ะนี่เบิ่ง
นี่ มีก็ใส่ถุงมือ ผมดอก
เนี่ยดูของนี่ดูอ่ะ เบิ่งค่ะ
เดี๋ยวไม่อยากนะ กล้วยไม่ได้
มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยน้ำแล้วค่ะมาดู ของแกดูค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
มันต้องเบียร์
ไถบ่เข้าหัวขาดมัด
พับผ่านดู
เออมันนี่แม่ไว้
น้อย ให้เขาดู มันไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เออ
ไถมุนเมตรแหลกหมดเลย
พอหมุนปรับใหม่ดูจะได้มัน
ไถมุนเมตรแหลกหมดเลยนะ
เก็บให้หมด
ข้อนี้ข้อนี้นี่
ลองอีกจักลองเลยตัว
ได้หน่อยแล้ว
หัวดีเนาะ
มุนเมตรแหลกหมดเลย
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
มีแป้งพอ3%ไหมเนี่ย
ฐานไปไหนนั่น
เดือนที่เว้ยขายมาตั้ง4-5 เดือนอยู่ไหม ทำไมได้ดี ฐาน
ปรับผานก่อนปรับผาน
พักไม่ได้บ่ถอด
ค่ะ เบิ่งค่ะ
มุนเมตรแหลกหมดเลย
ดูมันเพิ่นเด้อค่ะนี่ค่ะ มัน5 เดือนค่ะ แกว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ
การออกมาได้มันรูดต้น
ไปดูจะมีแป้งบ่ค่ะ
คนเก็บน้ำเก็บเนี่ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
นี่ใหญ่แถวนี้เด้อ
ปลาแกก็บ่ลกนำ
ทั่วแถวไหนเด้อ
ที่แล้วได้8 ตัน ขนาดว่ามันไม่ได้แป้งขาที่
หมอเลยมาปวดหัวเลย
บ่ได้บ่หัว โอ้ ตามไปพูดพุ่นตรงกลางพุ่นน่ะ
หัวทั้งหัวทั้งดอกเนี่ยก็ได้ดอก
ดูหัวมันเพิ่นเด้อค่ะนี่เบิ่งค่ะมื้อนี้ โอ้ มัน5 เดือน ดูค่ะ เอ๊ะดูเป็นแถวเลย เอ๊ะมันหัวเพิ่นใหญ่ด้วยนี่
มันแค่5 เดือน6 เดือนทำ
5 เดือน6 เดือน ดูว่าหัว เก็บ โอ้โห ดูมันแกดูอ่ะ ดูค่ะเบิง หัวดีจริงๆค่ะนี่ มัน5 เดือนของแก
เลียดอกเนาะปีนี้
เบิ่งค่ะ มันเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะย้ำอีกแล้วค่ะเบิ่งโอ้ยสะออดดูอ่ะ ตอนนี้มัน ขึ้นเด้อค่ะเกือบ4 บาทค่ะถ้าแป้ง22กับ3 บาท 70 80ค่ะ อยู่ที่แป้งเด้อค่ะ แป้งหลายก็ได้4 บาท มันขึ้นเด้อค่ะช่วงนี้ค่ะ เบิ่งค่ะโอ้ย หัวมันเพิ่น สะโอน ปลาบ่ค่อยรกเด้อค่ะนี่มันของแกสะอาดค่ะ
แตกสิแตกอย่างเดียว
ย่างเบิ่งหัวมันเพิ่นอีกจักหน่อยค่ะ มัน5 เดือนเด้อค่ะนี่ค่ะโอ้ย อยู่ที่แป้งเด้อค่ะถ้ามีแป้งก็ได้หลายค่ะ ค่ะเบิ่ง แถวยาวซะด้วย <laughs> ฝากกดติดตามให้เด้อค่ะสาวอยู่ค่ะ มาดูหัวมันน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ เบิ่งค่ะ สะโอน เงินแสนบ่เวทจะเอาเด้อค่ะนี่ค่ะ มัน5 เดือน แถวยาวเลยนะนี่น่ะ แต่ละเหงาเด้อค่ะเอ้ย ค่ะ เพิ่นกำลังเอาคนงานเก็บเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พา พี่น้องมาเบิงมันสำปะหลังเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ